มันขึ้น
ปะคะค่ะไก่
แซ่บ
ได้ปลาคา
ยานาง
ตำน้ำพริกกะปิ
ปลาคายานางค่ะ แกงหน่อไม้กินเที่ยง
ก่อนนั่นนะ
ซอยหน่อไม้กินเที่ยง
บอกเขา
ไปไปปิดไว้
เรียบร้อยเนาะปะเนาะไปยอง
ผู้ใดหูโตว่าสวยหมอ
ขั่วหน่อไม้
โป๊ะโป๊ะเอ เออเป็นตัวกันโป๊ะไป เอามาขอข่อยย้ำย้ำแล้ว
คั่นหน่อไม้ใส่เกลือกับใส่ น้ำตาล
ไม่
ค่ะจะสิไปคั่ว
ฮะ
คั่นให้อ่อนบ่ให้อ่อน
พอดีแล้ว
คั่นพอดีๆเออ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
นำไปคั่ว น้ำเดือดแล้วก็เอาลงคั่ว อาหารเที่ยงมื้อนี้ค่ะ แกงหน่อไม้สดๆ ผัดหมี่ส้มตำ
นั่นแหละ เกินไป
อืม คั่วหน่อไม้ก่อนจั่งหอม
น้ำน้ำไม่ออกอีก
เออ ก่อนเราสินำมาคั่วเราก็ซาวเกลือน้ำตาลก่อนเนาะค่ะ คั้นหน่อไม้ให้เข้ากันให้มันอ่อนจักหน่อย แล้วนำมาได้นำมาคั่ว อ้าย อาหารเที่ยงเที่ยงมื้อนี้แกงหน่อไม้สดๆ คั่วให้มันจืดจักหน่อย
ลิ้นถ้าไม่ซื้อตายไปพี่ก็ให้ลิ้นนะนะ
จ้ะ น้องวลินเตรียมผักค่ะ ผักคะย่องย่องอย่านางแล้วแม่นบ่ล่ะวลินนะ
จ้าอันเพิ่นเอาไปเฮ็ดเพิ่นเอาไปเฮ็ด
ย่องแล้วเรียบร้อย
ตันแล้ว
อ๋อเพิ่นไปปั้นโอ้ปั้นเอาค่ะ ปั้นปั้นน้ำยานางเอา แกงผักคะเด็ดยอดผักคะอยู่ ทางฝั่งนี้เพิ่นก็กินส้มบักยมแซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้สดๆกินเที่ยง
มันไก่เที่ยงหรือมันสู
บ่
ไม่หมดหรอ
ประมาณ
จากมื้อนี้บ่ถือโทรศัพท์เลย อยู่บ้านบ่
บ่แม่นบ่
ชาร์จแบตแล้วก็ถอดออกมาวางคือ
เราทำเที่ยงนะ
เฮ็ดติข้าวนะ
ปรุงแล้วเป็นจะแซ่บแต่ละคุณเจน ตำพริก
เขาเอาปลาร้าไหนใส่ปลาร้าที่เราซื้อมาใช่ไหมอต
ตำ ลูกโดดลูกโดด เออ ใช่ อยู่อยู่ในนั่นน่ะกระปุกนะ
เทียม
ให้น้ำเดือดแล้วจังปรุงเนาะ อันนี้ใส่ลูกโดดก่อน อ่า น้ำปลาร้าใส่เบ้ยเอาใส่น้ำนี่เป็นโตเลยนะแต่แซ่บได้กิน ตอกแบบนี้เลยติบ่ เฮ็ดแบบนี้เขาสิได้เนื้อปลาร้านำเนาะแม่นบ่
เออเขาก็ได้เนื้อปลาร้านำตัวเนาะ
เอ อเอาน้ำมันร้อนใส่แม่น
เนาะบ่บ่บ่เออ
สิได้เนื้อปลาร้า
ท่านหาตะแกรงเนาะ
เออ เออสิได้เข้มข้นอีกเนาะ
เออ
เฮ็ดแบบเนี้ยค่ะ เอาน้ำมันร้อนใส่กับปลาร้าเออสิได้เนื้อปลาร้าพร้อม อืมหอม หอมหอม ตบท้ายด้วย ผักคะ
ต้องเข้าใจว่ากูมารุ่นมึงเลยเนี่ย
จะแซ่บหลาย ค่ะ แกงหน่อไม้คุณเจน แจงแกงยามใดบ่เคยพลาดแซ่บๆแม่ครัวคนเดิมค่ะเคยเฮ็ดให้กินหลายเทื่อแล้วมื้อนี้ก็พากันเฮ็ดกินอีก แกงหน่อไม้เที่ยง สูตรเพิ่นสิเป็นคั่วค่ะแล้วก็คั้น คั้นหน่อไม้ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วเพิ่นก็นำมาคั่วหอมหวานค่ะ แซ่บ คุณเจนเฮ็ดให้กินหลายเทื่ออยู่ค่ะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แกงหน่อไม้สู่สาวอีสานแล้วก็น้องวาลินค่ะพี่อ้อนกิน อ่าสุกแล้วค่ะที่นี่ เติม
เกลือ
เกลือนิดหน่อย
ในอยู่เท้าบ่เกม
บอพอบอ
บอกน้าวบอกยายหมีเอามาอยู่ได้ล่ะ ตบท้ายด้วยผักคะ แซ่บ หอมหอม เสร็จแล้ว โอเคลายหอมลายหอมหอมหอมลาย
ชิมได้ไหมชิมนะเจ้าของกับชิมได้ไหมสายสารบ้านทุ่งชิมหน่อยค่ะ
ชิมชิมค่ะชิมชิมแซ่บแซ่บ อืมฉ่ำโปะ แซ่บแซ่บ
มันบ่ผิดหรอกนะมันบ่ได้
มากินข้าวค่ะ
ต้องเข้า
แกง
คันลูกออกมันยังเป็นผิดอ่ะ
ปลาดุกเซบักฟัก อ่าอันนี้แกงหน่อไม้
ลูกมันออกก็ผิดหรอก
ส้มตำผัดหมี่ ส้มตำกับผัดหมี่เนาะแซ่บๆของคู่กัน
ได้เลยติดทั้งเนี่ย
บ้อนตำมู
เขาขอมาอยู่ถึงมาทำลิ้น
บ่เอาแม่เออ
ผมผมแซ่บไปบ้างเผ็ด
เผ็ดบ่ พอแล้ววะ พอแล้วพอแล้วจ้ะเธอนั่งข้างบนเตี๋ยวไม้ซะนะ
นั่งคุณก็ได้
จ้ะ
ตำส้มเนาะแซ่บอี
อืมแกงหน่อไม้เนาะ
มันก็เป็นนะ
บ่เคยคิดแก่แต่ละเนี้ย
นี่อาหารหลายได้กินเป็น
อืม
นี่คือเราจะกินเป็นที่ดีแล้ว
จางนี่ดีแล้วหนูแน่น
เรื่องจัง
ทำมาโจะ
น้ำกินเค็มเหรอ กันจะว่าน้ำสียัง น้ำบ่หรอก น้ำกินเค็ม
ไม่ไม่
ผักใช่ไหม
ไปหมูหมดแล้ว
ก็แล่นไปได้ไหม
พี่แค่นี้
แซ่บๆนำกันค่ะ
ล้างสวยเลย
เย่มึงก็ถาดเออบางยมทำไม
เดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะกินข้าวแซ่บๆข้าวเที่ยง
เอาภาษาคือประมาณนะ
แต่คุณลองคนบ่รู้เรื่องไปไปเห็นเขากระจองแล้วห้องมันปลูกต้นนึง
แล้วจุดด้าคือปลาโน กับคือปลาโน เขาบลุกไปรู้สิ
กูป่านว่าอยู่นะแต่ว่านี่
อันนี้ตะกี้เขาผัด
นั่นเอ้ยกินข้าวเด้อนั่นเอ้ย
มันเหรอ
ยังไปบ้านตุ้งเวียนปะ
จงจน